สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ChatchaiChris ครับ วันนี้ผมได้รับinvitation ของ Callaway Rogue ครับ มางานเปิดตัวไม้ใหม่ครับ ของ Callaway นั่นก็คือ Callaway Rogue ครับ ในรอบนี้เนี่ยเขาเปิดทั้งหัวไม้นะครับ ไม้ 3 แล้วก็ไฮบริดนะครับ รวมถึงพัตเตอร์ใหม่ๆด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปชมครับว่างานนี้สนุกแค่ไหนครับ
Traineeship turned professional. Played
จะไม่ค่อยเหมือนนักกอล์ฟคนอื่น คือผม feel ใช้ feel ประมาณ 99%
โอเค
คือในแมตช์ที่ผมเปลี่ยนเป็น Rogue ครับ
ครับ
อาดัมยังงงเลยเซอร์ไพรส์มากที่ผมเปลี่ยนไม้ ปกติผมไม่ค่อยเปลี่ยน
เอาละครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ ตรงสนาม Driving Range ของอมตะ
แสดงว่าถ้าโปรเพชรนะ
นะครับสปริง นะครับคันทรีคลับนะครับที่ชลบุรีนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยโปรเนี่ยมาลอง test driver อยู่นะครับผมเนี่ยอย่างโปรซาริสสุวรรณรัตน์นะครับโปรเพชรพัชรคงวัดใหม่นะครับแล้วก็โปรชัยนะครับประวิทย์นะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยอยู่กันที่ สนาม drive หมดเลย แล้วก็ที่สนาม drive ตรงนี้เนี่ยก็มีทั้ง club fitting นะครับที่ทาง Callaway เตรียมมานะครับในงานนี้ก็มีงานเปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ Callaway Rogue นะครับรวมถึงกับไฮบริดหรือหัวไม้3ต่างๆนะครับรวมถึงลูกกอล์ฟ
เอาไปไดยากดีกว่า
ใหม่ของ Callaway ด้วยแล้วก็
บางตรงไหนเนี่ย
นะครับมีงานเลี้ยงอาหารกลางวันเรียบร้อยเลย แล้วก็
นะครับ
ไฮไลท์เลยก็คือเดี๋ยวจอนช่วงบ่ายๆเนี่ยจะมีโปรจีนนะครับ
เราขอบคุณครับโปรเพชรนะขอให้โชคดีนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
อัธยาทิติกุลนะครับ
เราไปนะท่านอื่นนะครับอยากจะมา
นักกอล์ฟมือ อันดับ 14 ของโลกแล้วก็
ดูนะครับ ลูกของโปรทั้งหลายนะครับมาดูเลยนะฮะเพราะว่ามันจะเป็น
โปรเหมียวปัจจารีนะครับอาจจะ มาด้วยนะครับเป็นนักกอล์ฟอันดับ 70 ของโลกนะครับ
สิ่งที่
เดี๋ยวเราอาจจะได้เจอได้มีกรีดได้ขอถ่ายรูปกันนะครับ
นานๆทีเราจะได้มีโอกาส
เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับผม
นะโปรเซฟนะฮะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับโปรเพชรนะครับพัชระคงวัดใหม่นะครับที่เราได้ดูตาม
อ่า ครับ
leaderboard ของประเทศไทยหรือใน Asian Tour มากมายนะครับโปรเพชรก็ผมก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งของโปรเพชรด้วยนะครับมากวันนี้ก็เรามาอยู่กันที่งานเปิดตัวของ Callaway Rogue นะครับก็โปรเพชรตอนนี้ได้ใช้ Callaway Rogue แล้วหรือยังครับ
W อันนี้มันจะ หัวมันจะใหญ่ๆคล้ายๆฟารูใช่ไหม แต่ว่ามันจะดู address มันดู
ก็ได้ใช้ Callaway Rogue มาตั้งแต่เริ่มแมตช์ที่ซาอุครับ
ใหญ่ๆกันเนาะ
อาดัมเป็นคน
2 องศามันจะต่างกันขนาดไหน
fitting ให้ผมก็เอาไปให้วันพุธ
จริงเหรอ ทำไม
พฤหัสตีเลย
คุณต้อง
ตีเลยเริ่มแข่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเริ่มแข่งเลย สิ่งที่ได้มาณตอนนี้นะครับ Rogue เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยก็คือไกลขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วก็ตีทิศทางดีขึ้น และยิ่งเวลาเราตีกับลมเนี่ยมันลูกมันค่อนข้างแหวกอากาศได้มากขึ้นแล้วใช่ครับทำให้
พุ่ง
control driver ให้อยู่ในแฟร์เวย์ได้ง่ายขึ้น
ครับ เราก็จะซ้อมดู
ก็คือ feeling จะต่างกับ Epic
คุย
นิดหน่อยนะครับแล้วก็ไกลขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญเลยครับ ก็คือไกลขึ้นแล้วก็ตรงขึ้น
อ่า อันนี้ก็คือคุณก็จะเหมือนเอ๊ะวันนี้สนามเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ขออนุญาตเลยนะครับโปรเพชรตอนนี้
วางแผนไปก่อนเลยใช่ไหม
driver ไม้หนึ่งนะครับอยู่ระยะประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ก็ถ้า average carry น่าจะสัก 310 กว่าถึง 320
ครับ
320นะครับผมตอนนี้ผมตีอยู่ประมาณ250อยู่นะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นไอดอลของนักกอล์ฟรุ่นใหม่ๆนะครับที่ตอนนี้อยู่ใน
ครับ
Asian Tour แล้วก็กำลัง
ใช่ อ่า
สู้อยู่เพื่อกลับไปอยู่ European Tour ด้วยนะครับแล้วก็ตามเชียร์
แล้วก็ คือก็ก่อนจะลงสนามก็จะมานั่งคำนวณกัน
โปรเพชรได้นะครับที่ ต่างๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะฝาก IG โปรเพชรไว้ให้แล้วก็ฝากติดตามโปรเพชรด้วยนะครับผมเป็นแฟนคลับนะครับวันนี้มามอบตัว
ขอบคุณมากครับพี่
อันนี้คือองศา
นะครับ
ครับ
เท่าไหร่นะ
ขอบคุณครับโปรเพชรครับ
19
เยี่ยมครับพี่ขอบคุณครับ
โปรเซฟตอนนี้ก็
ว้ายได้มาร์กน้องเมียวด้วยฮะพัชรี
นะครับ อันนี้เป็น driver เดี๋ยวสักครู่เราจะให้ทีมกับโค้ช
เก็บไว้ให้ดีเลย
สาธิตดูว่าทีม drive ยังไงเป็นยังไง speed เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็เป็น speed เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็นี่ก็เป็น Epic Splash นะครับ เวลานักกอล์ฟมืออาชีพเนี่ยจะมีการเรียกว่า transition เข้าไปในไม้ใหม่เนี่ยนะครับ มันเป็น process ที่ต้องใช้เวลาแล้วก็การทำงานกับ fitter เยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งทางไม้ Rogue ก็เพิ่งมาเดี๋ยวอาจจะมาว่ากันอีกทีตรงนั้นเนี่ยนะครับ
สวย
ไปไหนก็ไม่รู้
ไม่มีปากกาเลย
เดี๋ยวเขามี
ปากกามาเป็น ขอลายเซ็น
ไม่ได้เอา Sharpie สีดำมาสีนี้ได้ไหม
โอ้พี่ผมเขาบอกไม่ได้ marker เลย
อ๋อได้ค่ะไม่รู้ว่า
ตามเชียร์อยู่นะครับสู้ๆ
ขอบคุณนะครับ ยิ้มให้กล้องหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ข่าวผมขอ marker ให้โปรบอสหน่อยฮะ
อ๋อโปรบอส
โปรบอสบอกขอให้หน่อยครับ เอาละครับผม เราจะต้องส่งมอบ marker ให้กับโปรบอสนะ
เดี๋ยวคนอื่นรู้
นี่นะครับ
ครับ
เอาไหมครับอันนี้เอาไหมครับ
ไม่เอาครับ
เอา
ตายเลยอย่างเงี้ย
คิมิโนโตะ โอ้โปรเมียวปาจารี
เอามา
เรียบร้อยครับโอ้โหของโปรจีนฮะ สองลูกเลยใครอยากได้บ้างฮะ ไม่ให้ครับ
พอไหม พออะไรอีกไหม
โปรปองอยากได้อะไรครับ
อารมณ์ดีเนี่ยอารมณ์ดี
เอาละครับต้องขอขอบคุณโปรปองกับโปรบอสนะครับที่พาเรามางาน Callaway ได้พบเจอกับโปรระดับโลกอย่างน้องมิวกับน้องจีนนะฮะอันนี้เขาจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าเราแอบถ่ายแล้วก็ เราจะขอขอบคุณเขา อย่างลับๆนะครับแต่แล้วเราก็ตอบแทนเขาไปแล้วนะด้วย marker ของน้องเมียวนะครับโอ้โห ยิ้มแป้นเรือนเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ เอานะครับ ขอขอบคุณโปรบอสกับโปรปองนะฮะที่วันนี้พามาออกงานนะครับผม เรา <laughs> อย่างนั้นก็ยิ้มแก้มปริกลับกันไปวันนี้มีความสุขครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
นี่ครับเสื้อนะครับ เป็น souvenir ของงานนี้ครับ Callaway Rogue ST นะฮะ เป็นไม้ที่ดีมากๆนะครับ หลายๆท่านเนี่ยตี drive กันเนี่ย300 up ทั้งนั้นเลยนะครับผม
จริงๆถ่ายไม่ได้น่าจะจริง
คือวิถีของโปรนะครับต้องโดน challenge ต้องโดนท้าต้องโดนท้า
อีกสักครั้งได้ไหมครับ ถ่ายไม่ทัน
อีกครั้งได้ได้แต่ไม่ลงแล้วนะพี่
โอ้สุดยอด
สั่งได้เลย สั่งได้เลย โอ้โห
เรียบร้อยครับทุกคนกับงานCallaway Invitation ครับ เปิดตัวไม้กอล์ฟ Callaway Rogue ครับที่ อมตะสปริงคันทรีคลับที่ชลบุรีครับ สนามกอล์ฟ อันดับต้นๆของประเทศไทยนะฮะ วันนี้ โชคดีมากๆครับ ทีแรกเราคาดหวังว่าจะมาแค่งานเปิดตัวนะครับ แล้วก็มาดูประสิทธิภาพของไม้กอล์ฟใหม่ครับ แต่วันนี้เราได้พบกับทั้งโอ้โห น้องจีนและน้องเมียวเลยนะครับ นักกอล์ฟ LPGA ทัวร์ระดับโลกของประเทศไทยนะครับ มืออันดับ 14 และอันดับ 70 นะครับของโลกเลยนะครับ โอ้โห ได้มีโอกาสขอลายเซ็นด้วยคุ้มค่ามากๆครับวันนี้ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เลขาที่เข้าประชุมแทนนะครับ เพราะว่าวันนี้โดดประชุมมาได้คุ้มค่าจริง ๆ ครับ ก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกครับ มีของกิน เยอะแยะมากมายหลายสิ่งนะครับ แล้วก็ พี่ผู้จัดงานก็ใจดีมากๆนะครับ ที่ ต้อนรับของเราอย่างดีนะครับ ที่เป็นแขกรับเชิญนะครับ แล้วก็ได้เสื้อเป็นที่ระลึกมาด้วยนะครับผมแล้วก็รอบหน้าเนี่ยผมจะมีโอกาสได้ ถูกอินไว้ไปงานอะไรอีกเนี่ยก็ต้องฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะ ถ่ายคลิปดีๆ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กับช่อง ChatchaiChris ด้วยนะครับ เดี๋ยว สนามหน้าเนี่ยผมจะไปตี ผู้เล่าผู้เท่งที่ไหนอีกเนี่ยก็ต้องฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ทีนี้เร็วจังอะ